ที่เชิงเขาไกลผู้คน มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่ในเงาไม้ และในหมู่บ้านนั้น มีชายหนุ่มชื่อว่าอินแก้ว ผู้เคยมีชีวิตเต็มเปี่ยมด้วยความหวังและความรัก แต่วันหนึ่ง เปลวไฟเผาทรัพย์สินที่เขาสร้างมาทั้งชีวิต หญิงคนรัก หันหลังให้เขา และจากไป โดยไม่หันกลับมามองอีกเลย อินแก้ว หมดสิ้นแล้วซึ่งศรัทธาในผู้คน เขาเดินอย่างไร้จุดหมาย พร้อมคำถามที่ก้องอยู่ในใจ เรายังมีคุณค่าอะไรในโลกใบนี้ ระหว่างเดินเรื่อยไป อินแก้วหยุดลงหน้าวัดเก่าริมหมู่บ้าน ใต้ต้นโพใหญ่ แสงแดดอ่อนๆสาดลงบนหญิงสาวผู้หนึ่ง นางแต่งกายด้วยผ้าสบายไทยโบราณ สีอ่อนละมุน ใบหน้าสะอาดสงบ เปี่ยมเมตตาและอ่อนหวานดุจนางในวรรณคดี นางกำลังประคองถาดทองเหลืองใส่ข้าวสุก ย่อตัวแจกจ่ายอย่างอ่อนโยน ให้ฝูงสุนัขจรที่เฝ้ารอด้วยดวงตาหิวโหย เธอคือแม่สายทอง หญิงสาวที่แม้ไม่มีทรัพย์ แต่เปี่ยมด้วยเมตตาและความสงบในแววตา อินแก้วจ้องมองเธอ และในความเงียบงันนั้น หัวใจที่แหลกสลายของเขา เริ่มรับรู้ถึงบางสิ่ง เธอยิ้มให้เขา แม้ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เธอพูดเพียงว่า หากเจ้ารู้สึกว่าทุกอย่างพังทลาย จงกลับมาหาลมหายใจของตนเอง ศรัทธาเริ่มต้นจากภายใน ไม่ใช่ภายนอก คำพูดของสายทองฝังลึกในใจอินแก้ว เขานั่งลงใต้ต้นโพใหญ่เดียวกัน หลับตาและปล่อยให้ลมหายใจค่อยๆเยียวยาใจ ไม่มีเงินทอง ไม่มีชื่อเสียง แต่มีลมหายใจ และมีใครคนหนึ่งที่มองเขาด้วยความเข้าใจ ในความเงียบงัน เขาพบคำตอบ ไม่ใช่จากตำราหรือผู้วิเศษใด แต่จากการอยู่กับปัจจุบัน และหัวใจของตนเอง สัจธรรมอยู่ในใจที่ยอมรับและหยุดดิ้นรน อินแก้วยังไม่มีอะไรเหมือนเดิม แต่เขาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ด้วยศรัทธา ลมหายใจ และใครคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างเขา นิทานธรรมะที่เปลี่ยนความว่างเปล่าเป็นความหมาย เพราะคุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่เรามีอะไร แต่อยู่ที่เราตื่นรู้อย่างไรในทุกลมหายใจ